เมื่อวานนี้มีรูปที่คุณหมออยู่บ้านทำอะไรโอ้ฮือฮากันมากเลยคุณหมอทำอะไรอ่ะภาพที่กำลังเย็บ จักรเนี่ยทำเป็นด้วยเหรอครับเนี่ยแหละ <laughs> ไอ้จากนั้นมันเก่าแก่มากเลยนะของคุณแม่เหรอ
ใช่ ผมเองก็ไม่นึกถึงว่ามันจะมีมิตินี้แล้วมันมากขนาดนี้เลยนะ แต่เป็นที่มาที่ไปอย่างนี้นะ
<laughs> เออ
คือ ต้องยอมรับว่าบางครั้งซัพพลายเออร์หรือ medical supply บางอย่างเนี่ย
ครับ
มันก็ขาดตลาดนึกออกไหมมันไม่มา
ใช่ ครับ
ใช่ไหมครับอย่างศิริราชเนี่ยลองไข้เยอะ
ครับ
ใช่ไหมเราต้องใช้พวกนี้เยอะนะครับเพื่อปกป้อง
เดี๋ยวคุณหมอปรับเดี๋ยวคุณเดี๋ยวลองเล่าซิว่าภาพที่ออกมานั้นเนี่ยมาจากอะไรอยู่ที่บ้านแล้วก็ยังเย็บจักรเองได้เก่งมากเลย
ก็จะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้
ครับ
คือ ที่จริงผมไม่ได้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะผมถือว่าผมก็เป็นส่วนนิดเดียวทำอะไรได้ก็ช่วยกัน
เออ ครับ
คืองี้
ครับ
เขาก็ขาดอุปกรณ์บางอย่างในการที่จะป้องกันตัวเฉพาะคนไข้
ครับ
หอผู้ป่วยที่แยกโรคติดเชื้อโควิดหรือในคนไข้
ครับ
ห้องผ่าตัดอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งตรงนี้มันต้องมีความจำเป็น
ครับครับ ครับ
นะครับ
อืม
เขาขาดอุปกรณ์
ครับ
นะฮะโรงพยาบาลก็สั่งซื้อให้ไม่ได้คือสั่งซื้อไปแล้วแต่มันยังไม่มาแล้วมันเป็นต้องใช้ทุกวันไงพวกนี้
ครับ อืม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 
นะครับมันเป็นการที่จะลดการแพร่เชื้อเป็นเรื่องของ safety นะครับ
ครับอืม
นะ โรงพยาบาลเนี่ยท่านผอ.ศิริราชเนี่ยท่านก็ไป ได้รับบริจาคผ้ามา
อ่า
นะเยอะมาก
เออเยอะอืม
แต่ว่าหาคนเย็บไม่ได้แล้วไม่รู้จะติดต่อใคร
ครับ
ก็บอกว่าให้พยาบาลไปช่วยกันเย็บเอง
อ่า
อันนี้พยาบาลเนี่ยมันขึ้นเวรทุกวันนะคุณสุทธิชัยมันก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อย
จะบอกให้ลงเวรแล้วมานั่งเย็บมันไม่ไหวหรอก
ไม่ไหว
นะครับ
ครับ
เขาก็ไปเผยแพร่กันในกลุ่มพยาบาลเกษียณไปภรรยาผมเนี่ยเป็นพยาบาลเกษียณ
ครับ อ๋อ
เขาก็เห็นเพจตรงนี้
อ๋อ
นะครับเขาก็บอกเนี่ย
ครับ
เขาบอกให้เรามีจาก เราจะไปรับมาช่วยนะ
เออฮะ
ผมบอกให้ผมเนี่ย
เออ
เย็บเป็นนะภรรยาผมไม่เชื่อเลยไม่เคยเย็บ
อ่า <laughs> เหรอ
ผมว่า
อ๋อ
คือสมัยผมเนี่ยสมัยคุณแม่เนี่ย
ฮะ ครับ
ที่จริง คุณแม่ผมเนี่ยเย็บจักรเป็นคล่องเลย
ครับ ครับ
ผมจำได้ตอนผมเด็กประถมเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ตอนเนี้ยก็คือช่วยคุณแม่เย็บคือด้วยความสนุกเราเห็นคุณแม่ทำเราอยากทำไง
อ๋อ เออ เออ
คุณแม่ก็สอนเห็นมันก็เลยเย็บเป็นแล้วมันก็ติดตัวมานะแล้วตั้งแต่นั้นมาไม่เคยเย็บอีกเลยนะ
เออ
40-50 ปีเนี่ย
แล้วเออ
แล้วจากเนี่ยไม่ได้จากของคุณแม่เดิมแต่ผมเนี่ยไปจากของคุณแม่ยายฮะคุณแม่ยาย
ครับ อ๋อ แม่ยายเหรอ
ให้มาหลายปีแล้ว
อ๋อเหรอ
นะฮะเขาบอกไม่ได้ใช้แล้วผมที่แฟนเขาก็บอกเอามาเย็บซ่อมอะไรบางอย่างมันไปหาที่เย็บยากนะครับก็เอามาก็เลยเป็นเรื่องแบบเป็นจาก
อ๋อ
40-50 ปีนะท
แล้วนี่นะเออ
ี่เห็นเนี่ย นะ
เออ
ฮะผมว่าให้ผมเย็บได้ก็ลองมาทำดูให้มันก็พอทำได้แล้วก็เลยบอกเอาว่าอันง่ายนะคือเอาถุงเท้าเนี่ย
ครับ
ถุงครอบเท้าเนี่ยนะครับนะแล้วข้างบนมีสายรัดเนี่ยแล้วเรามาเย็บให้
ถุง ครับ อ่า
นะครับเขาก็ให้เป็น pattern มาแล้วให้ไปรับเป็นผ้าเป็นพับๆมาแล้วก็มาแบ่งมาช่วยกันทำ
เออ เออ
แต่ก็มีพยาบาลเยอะแยะที่เกษียณที่เขามีคือมันต้องมีจักรเนี่ยเขาก็แบ่งกันไปทำนะครับนะฮะ
ก็ทำอยู่ ต้องมีจักรต้องมีจักร ใช้มือไม่ได้ใช่ไหมต้องมีจักรต้องมีจักรใช่ไหมใช้มือไม่ได้
ก็เนี่ยก็คือ ใช่
อืม
ไม่ใช้มือคือใช้มือทำได้แต่มันจะช้ามาก
ช้ามากช้ามากใช่
มันช้ามากนะฮะ
มันคือ มันเป็น
ก็เลยมาทำครับ
มันเป็นถุงสำหรับใส่ปิดรองเท้าเหรอสำหรับหมอพยาบาลอ่ะ
ใช่ปิดรองเท้าที่จะเข้าหอผู้ป่วยแยกโรคซึ่งเราต้องการ
เออ
ป้องกันการติดเชื้อ
ครับอืม
นะครับหรือเข้า OR ห้องผ่าตัดทั้งหลาย
อืม ครับ
นะครับซึ่งพวกนี้ใช้แล้วมันต้องทิ้งเลยใช้มันต้องทิ้งอยู่
จะ จะ อืมจากเย็บผ้านี้อายุเท่าไหร่40-50
นะครับ
ปีแล้วเหรอครับ
ประมาณ 40-50 ปีครับแล้วมันก็เหนื่อยมากนะคุณสุวิชัยเพราะว่า
เออ
มันไม่เคยใช้มานาน มันก็ฝืดผมก็จะไปซื้อน้ำมันไปหยอดไอ้สายพานมันก็ใช้ไม่ได้แล้วมันหมุนแป๊บเดียวมันขาดไม่หาซื้อสายพาน
<laughs> เออ เออ
นะครับลำบากมากเลยแล้วก็เข็มเย็บไปเข็มมันก็จะ
<laughs> แต่ว่า หลุดไป
ได้ติดหักอะไรนี้นะมันรุ่นใหม่มันเลยทำได้ช้าแต่ก็พยายามทำช่วยกัน
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
นะครับ แล้วพอดี
เออ
ภรรยาผมก็เลยถ่ายรูปเดี๋ยวส่งมาให้คุณแม่ดูแม่ยาย
อ๋อแม่ยายดูว่านี่นะเขายังทำได้นะ
เนี่ย บอกแม่ว่าที่แม่ให้จากมันเนี่ยได้ประโยชน์แล้วมาใช้มันก็เลย แม่คงไปส่งให้พวกญาติดูมันก็เลยกลายห่ลุดไปเต็มไปหมดแต่ผมเองก็ไม่ได้อยากจะไปเผยแพร่อะไรครับก็คิดว่ามีอะไรช่วยกันทำครับช่วยกัน่ทำ
ใช ใช่ เออดีมาก แรงบันดาล ใช ได้แรงบันดาลใจดีมากว่าเนี่ยขนาดคุณหมออุดมเนี่ยยังลงไม้ลงมือเองเลยเนี่ยที่สำคัญผมว่าสายตานะเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยคือต้องตาต้องดีด้วยนะหมอ ใช่ไหม
โอ้มันต้องมีสมาธิด้วยนะแล้วต้องสมาธิเพราะว่าไม่งั้นหนึ่งเย็บแล้วมันจะตกผ้าไงตกของ
เออ เออ ตกป้า
หรือว่าไอ้ตะเข็บมันไม่ตรงนี่นะ
ใช่
มันก็จะมีปัญหามากอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันถือว่าผมเนี่ยต้องมีสมาธิมากเลยนะฮะก็เป็นการฝึกสมาธิไปด้วย
ดีมากดีมากได้ฝึกสมาธิไปตัวด้วยนิ่งนะต้องนิ่งพอสมควรนะครับ <laughs> จะกด
ครับ
แต่ดีครับ
แต่อยากจะเรียนคุณสุทธิชัยนะ
มีคนเขาเนี่ย ครับ
ผมเองก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นมิติ
ครับ
คุณสุทธิชัยเชื่อไหมว่ามีคนที่เขาดูคลิปผมอันเนี้ย
ครับ
หลายคนติดต่อมาไม่รู้จักการติดต่อคนรู้จักมา
ครับ
หรือหลายคนบอกให้เห็นอุดมหมออุดมทำงี้รับไม่ได้
เออเหรอ
จะมาขอมาช่วยครับ ผมมาเป็นร้อยเลยนะ
<laughs> เหรอดีมากดีมาก
บอกส่งมาเถอะเดี๋ยวช่วยเย็บ
โอ้เยี่ยม
ที่บ้านมีจากอยู่ต่างจังหวัดก็มีนะ
เยี่ยมเลย
มีโรงงานใหญ่ๆหลายโรงครับติดต่อมาครับ
เยี่ยมเลย สุดยอด
บอกเขาเป็นโรงงานเย็บเสื้อ
สุดยอด
คุณหมออย่าทำเลยเดี๋ยวเขาจะทำให้ฟรีด้วยบอกแพทเทิร์นมาบอกผ้ามาบอกรับไม่ได้หมออุดมไปนั่งทำยิ่งเหนื่อยเห็นทำงานอื่นก็เหนื่อยนะ
<laughs> เออ
คุณกลินสารสินนะครับประธานหอการค้าโทรมา
กะลินเหรอ เออเออคุณกะลินเออ
บอกหมออุดมรับไม่ได้ ผมมีโรงงานอยู่ในมือเยอะแยะเลยจะช่วยคุณหมอ
<laughs>
คือผมอยากสะท้อนนี้นะครับ
ครับ
ผมเองคิดว่าเฮ้ยผมเองไม่ได้ถือเป็นเรื่องใหญ่
อืมอืม
มีอะไรได้เราต้องช่วยกันครับเราเติมเต็มแต่สิ่งที่ผมได้เห็นนะว่านี่คือน้ำใจคนไทยครับ
ครับ ดี ใช่ใช่
ว่าพอเรามีวิกฤตเนี่ย
ครับ
เราอยากช่วยกัน
ครับ
ทุกคนช่วยได้แค่ไหนก็ช่วยนะครับ
อืมอืมอืม
อย่างโรงงานทั้งหลายเนี่ยจริงก็มี facility จะช่วยได้แต่เขาไม่รู้ไม่มีช่องทางไง
ใช่
ไม่มีช่องทางนั้นเข้าหรอกนะเขาก็ไม่รู้จะมามีความต้องการอยู่ที่ไหนบ้าง
อืม ครับ
อย่างโรงพยาบาลเองเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปติดต่อใครเอ้ยเขาจะทำให้เราไหมเขาอาจจะมี
ใช่ ครับ
ลายการผลิตเขาอยู่อะไรพวกนี้นะแต่จริงๆพอบอกไปนะทุกคนติดต่อมาเยอะแยะหมดตอนนี้ล้นเลยฮะ
ครับครับ เยี่ยม เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยนี่คือพลัง
ล้นเลยนะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นอันหนึ่งที่ผมอยากจะสื่อให้พวกเรารู้นะว่าพอเราเกิดวิกฤตเนี่ย
ใช่ ครับ อืม
คนไทยเราไม่ทิ้งกันครับ
ใช่ครับ
เราอยากช่วยดีเพราะเราไม่รู้ช่องทางไม่รู้ช่วยไงพอมีช่องเนี่ยทุกคนเสนอตัวมาช่วยอย่างมากอย่างแค่ผมเป็นผมเย็บจักรผ้าแค่เนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ทุกคน โอ้โหอยากมาช่วยมาก
ถูกต้อง
ประเด็นที่หนึ่งนะ
ครับ
ประเด็นที่สองผมเองคิดว่า
อืม
ในสถานการณ์โควิดเนี่ยเราได้เห็นอะไรหลายอย่างที่มันเปลี่ยนไปและผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
อืม อืม ครับ
นะฮะอย่างเรื่องบอกให้อยู่บ้านเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยแต่อยากให้อยู่มากกว่านี้นะตัวเลขมันยังน้อยไป
อืม ใช่ ครับ
แต่ผมเองคิดว่า มันทำให้เราเนี่ย
อืม
ได้อยู่ครอบครัว
ใช่
นะฮะต่างๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
ครับครับ
นะเพราะเดิมเนี่ยอาจจะ เช้าก่อนแล้วมืดใช่ไหมเย็นก็กลับค่ำนะฮะ
อืม ใช่ใช่
พ่อแม่เนี่ยลูกก็ไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยมันก็ได้อยู่กันเนี่ยผมคิดว่าเป็นอันที่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีงามที่เห็นนะ
ครับ ครับ อืม ครับครับ
ด้านที่สามที่ผมเห็นนะ
อืม
ก็คือ ผมเพียงคิดว่า เฮ้ย
อืม
ตอนเนี้ยมันเปลี่ยน เรียกว่าไลฟ์สไตล์เราได้นะ
ครับ
ตอนเนี้ยเฮ้ยเราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีห้างสรรพสินค้า
อืม
เราอยู่ได้ว่า ไอ้ภัตตาคารมันปิดต้องไม่ต้องไปนั่งกิน
ใช่
เราทำเองที่บ้านแล้วเราไปซื้อมากินเฮ้ยมันก็อยู่ได้อะ
ใช่ ครับ
อะไรต่างๆมันเนี่ยโอเคอาจจะ
ครับ
delivery บ้างอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับครับ
แต่ว่ามันเปลี่ยนชีวิตเราเลยนะว่าให้มันทำได้
อืมใช่ครับ
ที่ผมเห็นว่าที่มันเห็นชัดนั่นคือว่า
อืม อืม
เฮ้ยคนไทยอย่างน้อยเนี่ยแม้จะไม่ได้ทุกคน
อืม
ใส่ใจกับเรื่องการดูแลสุขภาพมากขึ้น
ครับ ครับ
เช่นล้างมือ
อืม
การมือนี่อย่างสถิติที่สำนักงานสถิติแห่งชาติสำรวจนี่นะ
ครับ
ครับ ว่า
อืม
คน 70-80% ล้างมือครับมากขึ้นดังที่เดิมไม่เคยล้างเลย
อืมอืม ใช่ใช่ครับครับ
ตรงนี้ล้างมือมากขึ้น
ครับครับ
ซึ่งอันนี้ผมดีและอยากให้ติดตัวตลอดไปนะ
ครับ
หรือระวังเรื่องช้อนกลางหรือระวังเรื่องการที่จะไปจับลูกบิดประตูราวบันไดกดลิฟต์ทุกคนจะระวังมากขึ้น
อืม ครับ ครับ ใช่
นะฮะตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีว่าอยากให้มันติดตัวไปนะ
ครับ อืม อืม
ครับ
เยี่ยมเลย
นะ
ครับและผมเชื่อว่า
และอันที่ห้าที่ผมคิดว่าเป็นสิ่ง
ครับ ใช่ผมเชื่อว่าหลังจากโควิดเนี่ย วิถีชีวิตคนไทยจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเยอะครับผมเชื่ออย่างนั้น
ใช่ใช่
ใช่ใช่แล้วก็คุณหมออุดมก็เป็น
ฮะ
คนทำตัวอย่างให้เห็นว่าใครทำอะไรได้ช่วยอะไรได้ต้องช่วยกันไอ้ฝีมือเก่าๆที่เราไม่เคยใช้มาวันนี้เอามาใช้เช่นเย็บ <laughs> ผ้าได้เนี่ยนะสุดยอด <laughs> ขอบคุณมากครับคุณหมออุดมครับและมีอะไรผมจะรบกวนติดต่อไปใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอครับ